อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ หกสิบเก้า คลิป EP หกสิบเก้า พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สังฆาทิเศษ กัน สิบสอง ทุพพจะ สิกขาบทพระบัญญัติ พระบัญญัติ สี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ ภิกษุเป็นคนว่ายาก อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนโดยชอบธรรมในสิกขาบทที่มาในอุเทศ กลับทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ โดยกล่าวว่าพวกท่าน อย่าว่ากล่าวอะไรผม ไม่ว่าดีหรือเลว ถึงผมจะ ถึงผมก็จะ ไม่ว่ากล่าวอะไรพวกท่าน ไม่ ไม่ว่าดีหรือเลวเหมือนกัน พวกท่าน งดเว้นว่ากล่าวผมเถิด ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวตักเตือนอย่างนี้ว่า ท่านอย่าทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ จงทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนได้ แม้ท่านก็จงกล่าวตักเตือนภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรม แม้ภิกษุทั้งหลายก็จะ ว่ากล่าวตักเตือนท่านโดยชอบธรรม เพราะ ว่าบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจริญแล้วด้วยอาการอย่างนี้ คือด้วยการ ว่ากล่าวตักเตือนกันและกัน ด้วยการช่วยเหลือกันและกัน และให้ออกจากอาบัติ ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนอยู่อย่างนี้ ก็ยังยกย่องอยู่อย่างนั้น ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมมานุภาส จนครบสามครั้งเพื่อให้สละเรื่องนั้น ถ้าเธอกำลังถูกสวด สมมานุภาส กว่าจะครบสามครั้ง สละหรือสละเรื่องนั้นได้ นั้นก็เป็นการดี ถ้าเธอไม่สละ เป็นสังฆาทิเศษ เรื่องพระฉันนะ จบ สิกขาบทวิภังค์ สี่ร้อยยี่สิบหก คำว่าก็ ภิกษุเป็นคนว่ายาก ความว่าภิกษุ เป็นคนว่ายาก ประกอบด้วยธรรมที่ทำให้เป็นคนว่ายาก ไม่อดทนรับคำสั่งสอนโดยเคารพ คำว่า ในสิกขาบทที่มาใน อุเทศ ได้แก่ในสิกขาบทที่มาใน พระปฏิโมกข์ คำว่าภิกษุทั้งหลายได้แก่ภิกษุเหล่าอื่น ชื่อว่าโดยชอบธรรมคือสิกขาบทที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบัญญัติ หรือทรง บัญญัติ ยติแล้ว ทรงบัญญัติยติแล้วนั้น ชื่อว่าโดยชอบธรรม ภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนอยู่โดยสิกขาบทชอบธรรมนั้น กลับทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ โดยกล่าวว่าพวกท่านอย่าว่ากล่าวอะไรผม ไม่ว่าดีหรือเลว ถึงผม ก็จะไม่ว่ากล่าวอะไรพวกท่าน ไม่ว่าดีหรือเลว พวกท่านจงเว้นว่ากล่าวผมเถิด คำว่าภิกษุนั้นได้แก่ภิกษุผู้ว่ายากนั้น คำว่าอันภิกษุทั้งหลายได้แก่ อันภิกษุเหล่าอื่น อธิบายว่าภิกษุผู้ได้เห็น ภิกษุ ผู้ได้ยินพึงว่ากล่าวตักเตือนภิกษุเป็นคนว่ายากนั้นว่าท่านอย่าทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ จงทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนได้ แม้ท่านจงว่ากล่าวตักเตือนภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรม แม้ภิกษุทั้งหลายก็จง ว่า จะว่ากล่าวตักเตือนท่านโดยชอบธรรม เพราะว่าบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจริญแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้คือ ด้วยการว่ากล่าวตักเตือนกันและกัน ด้วยการช่วยเหลือกันและกัน ให้ออกจากอาบัติ ควรว่ากล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สอง ควรว่ากล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สาม ถ้าเธอสละได้นั่นเป็นการดี ถ้าเธอไม่สละต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุทั้งหลายได้ยินแล้ว ไม่ว่า กล่าวตักเตือน ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงคุมตัวมาสู่ท่ามกลางสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนว่า ท่านอย่าทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากะว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ ท่านจงทำตัวให้เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนได้ แม้ท่านจงว่ากล่าวตักเตือนภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรม แม้ภิกษุทั้งหลายก็จะ ว่ากล่าวตักเตือนท่านโดยชอบธรรม เพราะบริษัทของพระผู้มีพระภาคเจริญแล้วด้วยอาการอย่างนี้คือ ด้วยการว่ากล่าวตักเตือนกันและกัน ด้วยการช่วยเหลือกันและกันให้ออกจากอาบัติ ควรว่ากล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สอง ควรว่ากล่าวตักเตือนเธอแม้ครั้งที่สาม ถ้าเธอสละได้นั่นเป็นการดี ถ้าเธอสละ ถ้าเธอไม่สละต้องอาบัติทุกกฎ สงฆ์พึงสวดสมมานุภาพเธอ วิธีสวด สม มานุภาพและกรรมวาจา สวดสมบูรณ์ สวดสม มานุภาพ และกรรมวาจาสวดสมมานุภาพ ภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมมานุภาพ ภิกษุนั้นอย่างนี้คือ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุชื่อนี้ อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนโดยชอบธรรม กลับทำตัวให้เป็นคนว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ ภิกษุนั้นไม่ยอมสละเรื่องนั้น ถ้าภิกษุสงฆ์พร้อมกันแล้วพึงสวดสมมานุภาพ ภิกษุชื่อนี้เพื่อให้สละ เรื่องนั้น นี่เป็นยติ ท่านผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุชื่อนี้อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนโดยชอบธรรม กลับทำตัวให้เป็นคนที่ว่ายาก กล่าวตักเตือนไม่ได้ ภิกษุนั้นไม่ยอมสละเรื่องนั้น สงฆ์สวดสมสมมานุภาพ ภิกษุชื่อนี้เพื่อให้สละเรื่องนั้น ท่านรูปใดเห็นด้วยกับการสวดสมมานุภาพ ภิกษุชื่อนี้เพื่อให้สละเรื่องนั้น ท่านรูปใด นั้น พึงนิ่ง ท่านรูปใด ไม่เห็นด้วย ท่านรูปนั้นพึงทักท้วง แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้า ก็กล่าวความนี้ว่า ท่านผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุชื่อนี้อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนโดยชอบธรรม กลับทำตัวให้เป็นคนว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ ภิกษุนั้นไม่ยอมสละเรื่องนั้น สงฆ์สวดสมมานุภาพ ภิกษุชื่อนี้เพื่อให้สละเรื่องนั้น ภิกษุรูปใดเห็นด้วยกับการสวดสมมานุภาพ ภิกษุชื่อนี้เพื่อให้สละเรื่องนั้น ท่านรูปนั้นพึงนิ่ง ท่านรูปใดไม่เห็นด้วย ท่านรูปนั้นพึงทักท้วง ภิกษุชื่อนี้ จงสวดสมมานุภาพเพื่อให้สละเรื่องนั้น สงฆ์เห็นด้วย เพราะฉะนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าขอถือเอาความนิ่งเป็นมติอย่างนี้ สี่ร้อยยี่สิบแปด จบยติต้องอาบัติทุกกฎ จบกรรมวาจา สองครั้ง ต้องอาบัติทุลใจ จบกรรม วาจาครั้งสุดท้าย ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เมื่อเธอต้องอาบัติสังฆาทิเศษ อาบัติทุกกฎที่ต้อง เพราะยติ อาบัติ ทุลใจ ที่ต้องเพราะกรรมวาจาสองครั้ง ย่อมระงับไป คำว่าเป็นสังฆาทิเศษ ความหมายว่าสำหรับอาบัตินั้น สงฆ์เท่านั้นให้ปริวาส เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัส เรียกว่าเป็นสังฆาทิเศษ บทภาชินี สี่ร้อยยี่สิบเก้า กรรมที่ถูก กรรมที่ทำถูกต้อง ภิกษุสำหรับ ภิกษุสำคัญว่าเป็นกรรมที่ทำถูกต้องไม่สละต้องอาบัติสังฆาทิเศษ กรรมที่ทำถูกต้อง ภิกษุไม่แน่ใจไม่สละต้องอาบัติสังฆาทิเศษ กรรมที่ทำถูกต้อง ภิกษุสำคัญว่าเป็นกรรมที่ไม่ถูกต้อง ไม่สละต้องอาบัติสังฆาทิเศษ กรรมที่ทำไม่ถูกต้อง ภิกษุสำคัญว่าเป็นกรรมที่ถูกต้อง ต้องอาบัติทุกกฎ กรรมที่ไม่ถูกต้อง ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ กรรมที่ทำ ไม่ถูกต้อง ภิกษุสำคัญว่าเป็นกรรมที่ไม่ถูกต้อง ต้องอาบัติทุกกฎ อนาปฏิวาร ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ สี่ร้อยสามสิบ หนึ่ง ภิกษุยังไม่ถูกสวดสมานุภาส สอง ภิกษุ ผู้ยอมสละ สาม ภิกษุวิกลจริต สี่ ภิกษุต้นบัญญัติ ทุพะ จะ สิกขาบทที่สิบสองจบ กันสิบสาม กุลทูล กุลทูสกะ สิกขาบท นิทานวัตถุ สิบสาม กุล ทูสกะสิกขาบท ว่าด้วยภิกษุ ผู้ประทุษร้ายตระกูล เรื่องภิกษุพวกพระอัสสะ ภิกษุพวก พระอัสสชิ พระและพระ ปุนัพพสุกะ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด สมัยนั้นพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวันอารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐีในกรุง สาวัตถีครั้งนั้นภิกษุชื่อว่า อัชชิและปุนัพพ สุกะเป็นเจ้าถิ่น เป็นอลัชชีเลวทรามอยู่ใน กีคาคิ กีกาคิลีชนบท ภิกษุพวกนั้นประพฤติไม่เหมาะสมเห็นปานนี้ คือปลูกดอกไม้เองบ้าง ใช้ผู้อื่นปลูกบ้าง รดน้ำเองบ้าง ใช้ผู้อื่นรดบ้าง เก็บดอกไม้เองบ้าง ใช้ผู้อื่นเก็บบ้าง ร้อยดอกไม้เองบ้าง ใช้ผู้อื่นร้อยบ้าง ทำมาลัยกันเองบ้าง ใช้ผู้อื่นทำบ้าง ทำมาลัย เรียง ก้านเองบ้าง ใช้ผู้อื่นทำบ้าง จัดดอกไม้ช่อเองบ้าง ใช้ผู้อื่นจัดบ้าง ทำดอกไม้พุ่มเองบ้าง ใช้ผู้อื่นทำบ้าง ทำดอกไม้ เทิดเองบ้าง ใช้ผู้อื่นทำบ้าง ทำดอกไม้พวงเองบ้าง ใช้ผู้อื่นทำบ้าง ทำดอกไม้แผงประดับ อกเองบ้าง ใช้ให้ผู้อื่นทำบ้าง ภิกษุพวกนั้นนำไปเองบ้าง ใช้ผู้อื่นนำไป บ้าง ซึ่งมาลา ซึ่งมาลัยต่อก้าน มาลัยเรียงก้าน ดอกไม้ช่อ ดอกไม้พุ่ม ดอกไม้เทิด ดอกไม้พวง ดอกไม้แฝง ประดับอก เพื่อกุลสตรี เพื่อกุลบุตร เพื่อ กุล กุมารี เพื่อสะใภ้ของตระกูล เพื่อทาสหญิงในตระกูล ภิกษุพวกนั้นฉันอาหารในภาชนะเดียวกันบ้าง ดื่มน้ำในขันเดียวใบเดียวกันบ้าง ดื่มน้ำในขันใบเดียวกันบ้าง นั่งบนอาสนะเดียวกันบ้าง นอนบนเตียง นอนบนเตียงเดียวกันบ้าง นอนร่วมเครื่องลาดเดียวกันบ้าง นอนคลุมผ้าห่มผืนเดียวกันบ้าง นอนร่วม เครื่องลาดและคลุมผ้าห่มร่วมกันบ้าง กับและร่วมกับ กุลสตรี กุลธิดา กุลกุมารี สะใภ้ของตระกูล ทาสหญิงในตระกูล พวก ภิกษุพวกนั้นฉันอาหารใน เวลาวิกาลบ้าง ดื่มน้ำเมาบ้าง ทัดทรงดอกไม้บ้าง และ <coughs> ทัดทรง ดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้บ้าง ฟ้อนรำบ้าง ขับร้องบ้าง ประโคมบ้าง เต้นรำบ้าง ฟ้อนรำกับเพื่อนหญิง ฟ้อนรำบ้าง ขับร้องกับเพื่อนหญิง ฟ้อนรำบ้าง ประโคมกับหญิง ฟ้อนรำบ้าง เต้นรำกับหญิง ฟ้อนรำบ้าง ฟ้อนรำกับหญิง ขับร้องบ้าง ขับร้องกับหญิง ขับร้องบ้าง ประโคม กับหญิงขับร้องบ้าง เต้นรำกับหญิงขับร้องบ้าง ฟ้อนรำกับหญิงประโคมบ้าง ขับร้องกับหญิง ประโคมบ้าง ประโคมกับหญิง ประโคมบ้าง เต้นรำกับหญิง ประโคมบ้าง ฟ้อนรำกับหญิง เต้นรำบ้าง ขับร้องกับหญิง เต้นรำบ้าง ประโคมกับหญิง เต้นรำบ้าง เต้นรำกับหญิง เต้นรำบ้าง เล่นหมากรุก แถวละแปดตาบ้าง แถวละสิบตาบ้าง เล่นหมากเก็บบ้าง เล่นชิงนางบ้าง เล่นหมาก ไหวบ้าง เล่นโยนห่วงบ้าง เล่นไม้หึงบ้าง เล่นฟาดให้เป็นรูปต่างๆบ้าง เล่น สกาบ้าง เล่นเป้า เล่นเป่ามา เล่นเป่าใบไม้บ้าง เล่นไถน้อยๆบ้าง เล่นหกเขมรบ้าง เล่นไม้กังหันบ้าง เล่นตวงทรายด้วยใบไม้บ้าง เล่นรถน้อยๆบ้าง เล่นธนูน้อยๆบ้าง เล่นเขียนทายบ้าง เล่นทายใจบ้าง เล่นเรียนคนพิการบ้าง หัดขี่ช้างบ้าง หัดขี่ม้าบ้าง หัดขี่รถบ้าง หัดยิงธนูบ้าง หัดเพลงอาวุธบ้าง วิ่งผลัดช้างบ้าง วิ่งผลัดม้าบ้าง วิ่งผลัดรถบ้าง วิ่งขับกันบ้าง วิ่งเบี้ยว วิ่งเปี้ยวกัน วิ่งเปี้ยวบ้าง ผิวปากบ้าง ผิวปากบ้าง ปรบมือบ้าง ปล้ำกันบ้าง ชกมวยบ้าง ปูลาดผ้า สังฆติ ท่ามกลางเวทีเต้นรำ แล้วพูดกับหญิงฟ้อนรำ อย่างนี้ว่า น้องหญิง เธอจงฟ้อนรำในที่นี้ ดังนี้แล้ว ให้การคำนับบ้าง ประพฤติไม่เหมาะสมต่างๆบ้าง สี่ร้อยสามสิบสอง สมัย สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาในแคว้นกาสีแล้ว เดินทางไปกรุงสาวัตถีเพื่อไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เดินทางไปจนถึง กี กี กีดา กีดา คิริชนบท เดินทางไปจนถึงกีดาคิริชนบท ครั้นเวลาเช้าท่านครองอัตตะ อัตตลสาวก ครองอัตตล วาสก ถือบาตรและจีวรไปบิณฑบาตที่กีทาคิรีชนบท มีการก้าวไป การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคู้เข้า การเหยียดออก ที่น่าเลื่อมใส สายตามองทอดลง สมบูรณ์ด้วย อริยบท พวกชาวบ้านเห็นภิกษุนั้น แล้วพากันกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุนี้เป็นใคร ดูคล้าย ไม่ค่อยมีกำลัง เหมือนคนอ่อนแอ เหมือนคนขมวดคิ้วก้มหน้า เมื่อท่านรูปนี้เข้าไปบิณฑบาต ใครเล่าจะถวายอาหารบิณฑบาต ส่วนพระ อัจฉชิและพระ ปุณพสุกะ ปุณพสุกะ <coughs> ท่าน <coughs> ของพวกเรา เป็นผู้อ่อนโยน พูดเพราะอ่อนหวาน ยิ้มแย้มก่อน มักกล่าวว่ามาเถิด และมาดีแล้ว ไม่ก้มหน้า หน้าตาแช่มชื่น น่าทักทายก่อนใครๆ ก็อยากจะถวายอาหารท่านเหล่านั้น อุบาสกคนหนึ่งเห็นภิกษุนั้นกำลังบิณฑบาตใน กีทาคีรีชนบท ครั้นแล้วได้เข้าไปหาภิกษุนั้น ไหว้แล้วกล่าวกับท่านว่า พระคุณเจ้าได้อาหารบิณฑบาตบ้างไหมครับ ภิกษุนั้นตอบว่าอาตมายังไม่ได้อาหารเลย อุบาสิกากล่าวนิมนต์ว่านิมนต์ไปเรือน กระผมเถิดครับ แล้วพาภิกษุนั้นไปเรือน นิมนต์ให้ฉันแล้วถามว่า พระคุณเจ้า ท่านจะไปที่ไหนครับ ภิกษุนั้นตอบว่า เจริญพร อาตมาจะไปกรุงสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค อุบาสกกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจง ท่านจงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาค ด้วยเศียรเกล้า และขอจงกราบทูลตามถ้อยคำของกระผมอย่างนี้ด้วยว่า พระพุทธเจ้าข้า วัดใน กีตากี ดาคิรีชนบททรุดโทรม ภิกษุชื่อว่า อัชชิและ ปุนัพพสุกะ เป็นเจ้าถิ่นอยู่ใน กีทาคิรีชนบท เป็นภิกษุ อัชชิ เลวทราม พวกเธอประพฤติไม่เหมาะสม เห็นปานนี้คือ ปลูกดอกไม้เองบ้าง ใช้ผู้อื่นปลูกบ้าง ประพฤติไม่เหมาะสมต่างๆ แม้พวกชาวบ้านที่เคยศรัทธาเลื่อมใส แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใส ท่านที่เคยถวาย ประจำแก่สงฆ์ บัดนี้ ทายกทายิกาเลิกถวายแล้ว ภิกษุผู้มีศีลพากันจากไป ภิกษุผู้เลวทรามอยู่ครอบครอง ขอประทานวโรกาสเถิดพระพุทธเจ้าข้า ขอพระ ผู้มีพระภาคโปรดส่งภิกษุทั้งหลายไป กีทาคิรีชนบท เพื่อ วัดจะได้ตั้งมั่นอยู่สืบไป ที่นั่น ภิกษุนั้นรับคำ ของ ของอุบาสกแล้วเดินทางไปทางกรุงสาวัตถี ไปถึง ไปถึงกรุงสาวัตถี ถึงพระเช เชตวันอารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐีโดยลำดับ เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งลงณ ที่สมควร จบคลิป หกสิบเก้า อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์หนึ่ง ลำดับที่ หกสิบเก้า คลิป EP หกสิบเก้า